ในครึ่งชั่วโมงหลังกันแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกกันเอาไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีคิวโฟนอินกับสองหนุ่มนะคะเดอะสตาร์ล่าสุดเลยของเมืองไทยของเรานะคะกับเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่แปดค่ะหนุ่มโดมแล้วก็แกงส้มสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินครับผมได้ยินครับ
ได้ยินครับ
อ่าได้ยินทั้งสองคนอ่ะเดี๋ยวก่อนให้รายงานตัวทีละคนคนไหนโดมคนไหนแกงส้ม
ครับผมสวัสดีครับผมโดมนะครับสวัสดีพี่เทพเอ็มครับ
ครับสวัสดีครับผมแกงส้มนะครับ
เสียงคล้ายๆกันเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เคยมีคนทักป่ะหรือว่าหรือว่าเป็นเพราะเสียงโทรศัพท์มันก็เลยดูคล้ายกัน
น่าจะเป็นเพราะเสียงโทรศัพท์มากกว่าครับ
ใช่เป็นโทรศัพท์ครับ
อืมนะอ่ะถามโดมก่อนละกันเป็นยังไงบ้างจ้าหนุ่มโดมเดอะสตาร์คนล่าสุดเป็นยังไงช่วงนี้
ก็ช่วงนี้กำลังลุยงานอย่างเต็มที่เลยครับผมก็สนุกสนานกับการทำงานมากๆครับตอนนี้หมายความว่าได้เจองานใหม่ๆหลายๆอย่างเลยครับ
อืมทำงานลุยงานเต็มที่แบบนี้รู้สึกว่าตัวเองผอมลงไหม
ที่สุดอะพี่โดมผอมลงเยอะมากเลยครับ
คือจริงๆแล้วคือตอนออกจากบ้านใหม่ก็โอเคครับผอมแต่ว่าเหมือนกับว่าพอหลังๆเอ่องานเยอะเหนื่อยก็มีแอบกินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบอวบๆขึ้นมานิดนึงครับ
อืม ขนาดเหนื่อยนะโดมยังอวบขึ้นอีกเหรอแต่ว่าวันนั้นเห็น
ใช่เพราะว่า
ยิ่งยิ่งเหนื่อยก็ยิ่ง
ใช่พี่โดมเขาเป็นสายสายว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งกินครับ
นะเออแต่ว่าแต่ว่าพูดถึงโดมแต่ว่าเห็นเห็นเห็นเอ่อผ่านทางรายการแล้วก็ล่าสุดมาอะไรนะ เอ๊ะ จะเป็น Tonight Show หรือเปล่า ที่เพิ่งออกไปเอออันอันนั้นอันนั้นดูผอมลงเลยนะโดม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่กีซ่าครับ
เอ อนะอ่ะและอีกหนึ่งหนุ่มนะคะแกงส้มแกงส้มต้องบอกว่าช่วงนี้ออร่าจับมากไปทำอะไรมาทำไมแบบว่าน่ารักขึ้นเยอะมาก
โอ้โห ขนาดนั้น ขอบคุณครับ
นะ
ก็จริงๆช่วงนี้ก็เหมือนพี่โดมนะครับจริงๆงานมันก็หนักหนักมากๆยิ่งช่วงนี้ก็มีละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องทำงานหนักเป็นพิเศษครับ
อือฮึ อ๋อ ค่ะแกงส้มพูดถึงละครนิดนึงมีละครเรื่องอะไรเอ่ย
ก็ตอนนี้ถ่ายละครเรื่องบ่วงรักครับผมเอ่อ
ค่ะเป็นพระเอกด้วยใช่ไหม
เป็นละคร ที่เดี๋ยวจะคาดว่า on air ประมาณปลายปีนี้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อืม รู้สึกว่ารับบทเป็น
รับบทเป็นเอ่อชื่อชนะศึกครับเป็นพระเอกของเรื่องครับผม
นะโอ้ยโดมแกงส้มเขาได้เป็นพระเอกแล้วอ่ะ
ครับผม
นะแต่ว่าโดมนี่ก็ร้องเพลงนี่แบบว่าหืมเสียงนี่สุดๆเลยพี่พี่กิ๊กซ่านี่ชอบมากเลยนะเสียงของโดมเนี่ยเอออ่ะพูดถึงดีกว่าว่าแต่ละคนซิงเกิลแรกของแต่ละคนเลยซิงเกิลแรกในชีวิตด้วยสำหรับโดมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกระแสของเพลงนี้คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
ผมต้องบอกว่าเป็นกระแสที่เกินกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆครับคือ เออเราก็แบบตอนทำเพลงเราก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ
พอปล่อยเพลงไปแล้วก็มีคนแบบเขาก็ชอบเขาก็แบบมาบอกว่าชอบเพลงอะไรเงี้ยเยอะมากๆก็คงต้องขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกับเพลงนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณชาวลำปางด้วยนะครับที่ขอเพลงนี้เข้ามาเยอะๆนะครับยังไงก็ฝากเพลงนี้เราไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะพี่กิกซ่าเองก็ชอบนะเพลงนี้คำอธิษฐานด้วยน้ำตาแล้วแบบยิ่งได้ดู เอ็ม วี ประกอบนะโดมโอ้ยน้ำตานี่แบบไหลพรากคือทำไมมันเศร้าขนาดนี้
ถึงกับถึงกับต้องเดินไปสั่งเค้กล่วงหน้าเลยใช่ไหม
โดม ใช่นั่นน่ะสิคือดูเสร็จแล้วแบบโอ้อีกยี่สิบปีฉันจะฉันจะไปอยู่ส่วนไหนฉันขอสั่งเค้กก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ โดมจ๋าถามนิดนึงว่าสำหรับในส่วนของ เอ็ม วี เนี่ยนอกจากเออโดมเนี่ยจะจะแบบ sync ในเรื่องของเพลงแล้วใช่ป่ะในร้องเพลงก็คือโดมมีส่วนเอ่อได้ได้ร่วมอะไรเกี่ยวกับการถ่ายทำ เอ็ม วี บ้างหรือเปล่า
ก็จริงๆก็วันวันถ่าย เอ็ม วี ก็ไปไปที่กองเนี่ยครับแล้วก็ไปถ่ายเป็น lip sync ครับ lip sync ที่เห็นกันใน
ค่ะ
เอ็ม วี นั้นด้วยครับผมซึ่งเอ่อหลักๆเลยคือคงคงไปดูบรรยากาศบรรยากาศจริงๆในในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับได้พูดคุยกับพี่ป้องพี่พลอยด้วยอะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ครับ
อือฮึ อ๋อฮะ อืมแล้วก็ตัวโดมเองนะคะว่า คือคือต้องไปแบบฝึกแบบโอ๊ยต้องทำตัวแบบเศร้าต้องแบบเหมือนเหมือนแบบฉันแบบเสียใจกับเอ่อคำอธิษฐานด้วยน้ำตาเพราะว่าเพราะว่าในใน music เนี่ยโดมต้องแสดงออกผ่านทางสีหน้าแล้วก็การร้องเลยใช่ไหมว่าอือหือเศร้าจริงๆเอ่อโดมโดมโดมมีเทคนิคหรือว่าวิธีอะไรยังไง
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วคงจะเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็ตีความเกี่ยวกับเพลงนี้ให้มากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกครั้งที่เรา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 ซิงค์ไปกับเพลงเนี่ยเราต้องรู้สึกกับมันจริงๆรู้สึกแล้วก็พยายามนึกภาพตามครับจริงแล้วมันจะสื่อสารออกมาให้เห็นทางสายตาจริงๆครับผม
อืมนะเพราะว่า กิ๊กซ่าเองก็เชื่อเลยนะว่าเออโดมนี่น่าจะแบบเข้าถึงเพลงนี้แต่ก็แปลกใจขอถามอีกนิดนึงแล้วกันว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้เนี่ยคำอธิษฐานด้วยน้ำตาเป็นตัวแทนของตัวเอง
ก็จริงๆแล้วก็คือเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่เอาจริงๆก็คือด้วยแนวเพลงสไตล์เพลงก็ค่อนข้างจะตรงกับที่ผมร้องหรือว่าผมชอบฟังอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เอ่อหลักๆเลยคือเนื้อหาเพลงครับเนื้อหาเพลงที่เอ่อทางพี่โปรดิวเซอร์เขาก็เขียนมาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเพลงนี้มันตีความได้หลายๆอย่างแต่ว่าที่เขาเขียนเพลงนี้มาให้ผมเพราะว่าเอ่อคำอธิษฐานน้ำตาเนี่ยเขาพูดถึงที่บ้านก็คือพูดถึงคุณพ่ออะไรเงี้ยครับว่าความสุขทั้งหลายที่มันแบบเคยมีอยู่ก็อยากจะให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยากจะฟังอยากจะนึกถึงภาพเก่าๆเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาร้องเนี่ยเราก็สามารถตีความได้เป็นอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนะคะอ่ะมาตาแกงส้มกันบ้างแกงส้มเริ่มประเด็นแรกเลยรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงไปรักใครเหรอคะทำไมถึงได้เพลงนี้มามาเป็นตัวแทนของแกงส้มเอง
ผม อ๋อ คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อการทำเพลงของ The Star แปดทุกคนเนี่ยเอ่อทางโปรดิวเซอร์เขาก็จะเน้นไปว่าแต่ละคนมีบุคลิกมีสไตล์ยังไงบ้างอย่างนี้ครับแล้วเหมือนว่าพี่ๆโปรดิวเซอร์ก็เห็นว่าเออผมเป็นสไตล์แบบออกฮิปฮอป
อ่า
อาร์ แอนด์ บีเป็นฮิปฮอปที่ไม่ได้เป็นฮิปฮอปจ๋ามากเขาก็เลยบอกว่า
อ่า
เอ่อลองเอาเพลงนี้มาให้ฟังแล้วพอได้ฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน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 เป็นสไตล์ที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีเรื่องของ part การร้องอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เขาก็บวกความเป็นตัวเองให้ผมเขาอีกโดยเขาอยากให้ผมแต่งท่อนแรปลงไปด้วยแล้วก็กลายว่าเพลงนี้มันก็เลยเป็นตัวผมมากๆในในในตอนกระบวนการงานทุกอย่างเสร็จมันก็เลยกลายว่าเพลงนี้เป็นตัวผมมากจริงๆครับ
อืมนะเพราะว่าดูแบบลักษณะท่าทางใช่ไหมแบบเออออกแนวน่ะแต่มันก็น่ารักสงสัยดีนะสำหรับเพลงนี้รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าดีกว่าที่คิดไว้ตั้งแต่ที่เราจินตนาการภาพไว้เยอะมากเพราะว่าคืออย่างอย่างที่บอกคือมันเป็นผลงานแรกของของเราในชีวิตเราก็เราก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเอ่อผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่ฟังเพลงนี้กันแล้วก็ขอเพลงนี้เข้ามาครับผม
อืม อ่านะแล้วก็ถามนิดนึงว่าบรรยากาศในการถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงเพราะว่าตัวเองแสดงเองเลยนี่ใช่ไหม
คือต้องบอกว่าสนุกมากๆการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนี้คือเรียกได้ว่าได้ได้เป็นเกือบทุกอาชีพที่อยากเป็นเลยครับเพราะว่า
อือหือ
ในในในโลกของความจริงเราไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นอาชีพพวกนี้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าพอไปถึง เอ็ม วี เนี่ยเราได้เป็นหมดเลยเป็นตำรวจเป็นคนขายอุด้งเป็นนักข่าวเป็นอะไรเงี้ยคือเรียกว่าครบเลยสนุกมากครับแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแบบว่าทั้งวันเลยครับ
อืมนะก็สนุกสนานกันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงปกติแล้วคือในความเป็นจริงเลยเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยมีหรือยังที่แบบรักใครแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบใน เอ็ม วี อ่ะ
ก็ต้องบอกว่ามีครับก็คือรักคนฟังรักแฟนคลับทุกคนนี่แหละครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหปากหวานจริงๆเลยเออมีหน้าล่ะแฟนคลับถล่มทลายกันสำหรับเดอะสตาร์ทุกคนเลยนะเอออ่ะแล้วก็มาถึงสำหรับซิงเกิลล่าสุดเลยที่ปล่อยออกมาให้เราได้ฟังเป็นเพลงคู่ของโดมกับแกงส้มคนไหนโสดพูดถึงเพลงนี้กันหน่อย
โอ้โหขอบคุณครับ
ให้ใครพูดดีอ่ะ
ก็เพลงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษครับเป็นซิงเกิลพิเศษมากๆที่อยากจะบอกว่าโอกาสเนี่ยโอกาสนั้นมากๆที่จะทำอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็เป็นเพลงที่จะได้ร้องคู่ดูโอเป็นการร้องคู่ดูโอเลยกับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อือหือ
ใช่
กับกับแกงส้มนะครับก็
ใช่ครับ
เป็นแนว electro pop ครับฟังสบายๆแต่ว่าจะมีการผสานความเป็นฮิปฮอป
ฮิปฮอปลงไปด้วย
ถูกต้องก็จะมีการแรปพิเศษมากๆคือผมได้แรปด้วย
ใช่
อืม
ใช่ครั้งนี้ก็จะได้เห็นพี่โดมนะฮะกลายเป็นป๋าโดมนะครับแรปนี่
Yeah yo <laughs>
นะคือคือเพลงนี้เนี่ยโดมก็ได้มาถือโอกาสแบบเอ่อโชว์สเต็ปเอ่อแรปไปเลยใช่ไหม
ใช
อืมนะ
่
อ่ะแล้วก็พูดถึง เอ็ม วี กันหน่อยค่ะ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างสำหรับ เอ็ม วี ของเพลงนี้
ต้องบอกว่าจริง เอ็ม วี เนี่ยเพิ่งเพิ่งถ่ายเสร็จก็สดๆร้อนๆเลย
ค่ะ
ครับ
เสร็จกันไปเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นการทำงานที่โอ้โหสนุกแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เราถ่ายกันตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เอ่อพิเศษมากๆคือแบบมีการนั่งรถเปิดประทุนนี้ไปทั่วกรุงเทพเลยนะครับเพื่อ
อืม
อืม
เพื่อที่จะไปรวมพรรคพวกคนโสดนะครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วพอ
นะ
ต้องบอกว่าเป็นพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่ากิจกรรมเหมือนมันเป็นกิจกรรมด้วยครับ เอ็ม วี นี้คือเราให้แฟนคลับเนี่ยมาร่วมใน เอ็ม วี ของเราด้วย
คือเหมือนกับว่าให้ให้มามาร่วมปาร์ตี้คนโสดกันใน
อืม
อ่า
ด้วยใช่ซึ่งก็แต่ละคนแฟนคลับก็มากันเยอะมากๆแล้วก็มาด้วยมาด้วยใจจริงๆน่ารักมากๆครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปาร์ตี้คนโสดเนี่ยคนที่แบบโสดก็ไปใช่ไหมคนไม่โสดก็ไปได้เหมือนกัน
ไปได้
ไปได้ครับไปได้
เออแล้วเพลงนี้เนี่ยคือคือแบบเจาะตรงตรงตัวเลยใช่ไหมถามเลยว่าคนไหนโสด
ได้
ได้
คือมันเหมือนกับว่าเนื้อหาของเพลงมันจะบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราสองคนเนี่ยโสดกันมานานแล้วอะไรเงี้ยไม่เจอกันสักทีก็เลยแบบอยากจะตะโกนถามทุกคนว่าแบบมีคนไหนโสดบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รวมคนโสดกันเผื่อว่าในกลุ่มในแก๊งคนโสดของเราเนี่ยจะมีคนที่เข้าใจเราอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืมนะเขาบอกว่าเหมือนคนโสดเนี่ยก็มักจะเห็นใจกันและกันใช่ไหม
ครับผม
นะอ่ะเอาล่ะพูดถึงเพลงกันไปเรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็ฟังจาก Hitz FM กันไปอุ้ยต้องบอกว่าเพลงนี้ปล่อยออกมาเอ่อเมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมั้งกิ๊กซ่าไม่แน่ใจหรือว่าอาทิตย์นี้แหละนะแล้วก็กระแสตอบรับนี่มันน่ารักอ่ะคนก็เลยชอบเยอะและที่สำคัญเนี่ยอ้ยากจะบอกว่าแฟนคลับ
โอ
The Star ที่ลำปางเนี่ยโสดกันเยอะเลยนะ
โอ
เอ้อ
ขอบคุณมาก
เนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นไปได้นี่ก็อยากจะไปร่วมถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ด้วยนะรวมพลคนโสดอะไรประมาณนี้ หลายๆคนเขาถามมานะคะว่า ถ้าอยากจะดาวน์โหลดนะคะอ่ะวิธีดาวน์โหลดเพลงของแต่ละคน
ได้เลยนะครับก็คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีช่องทางดาวน์โหลดเนี่ยตอนนี้มีอยู่หลายช่องทางมากๆนะครับก็ถ้าเป็นการดาวน์โหลดเพลงคนไหนโสดนะครับก็จะมีช่องทางกลางเลยนะครับก็คือจะเป็นดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าแล้วกดโทรออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดาวน์โหลดในช่องทางของผมกับของพี่โดมเลยจริงๆ
ได้ครับ
ก็จะเป็นแยกกันนะครับอย่างของผมก็จะเป็นรหัสหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับก็ถ้าโทรเข้าไปก็จะมีเพลงรักเทสสี่ชั่วโมงด้วยแล้วก็เพลงคนไหนโสดด้วยนะครับ
อืม อือหือ
ครับส่วนของโดมนะครับก็มีช่องทางนะครับก็คือรหัสประจำตัวคือดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วกดโทรออกครับแน่นอนว่ากดเข้าไปก็จะเจอทั้งเพลงคำอธิษฐานน้ำตาแล้วก็เพลงคนไหนโสดนะครับโหลดได้ทั้งเพลงเต็มเสียงรอสายริงโทน เอ็ม วี ได้ที่ช่องทางนี้หมดเลยนะครับ
นะโอ้แต่ละคนนี่เลขสวยๆทั้งนั้นนะโดมนี่ก็อะไรนะศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแกงส้มนี่ก็ สี่เลยสี่เออสี่สี่ตัวอันนี้อันนี้เลขแบบล็อกกันหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไง
สี่สี่ตัวเลยครับ อ่าครับคือจริงๆครับพี่ทีมงานเขาก็แบบถามว่าอยากได้เลขอะไรแล้วก็เออมีเลขนี้แบบโหว่างพอดีเป็นช่อง
ข้างพอดีอะไรเงี้ย
อ่า
ว่างพอดีผมก็เลย
อ่า
ขอเลยละกันเลขนี้
นะก็อย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับรหัสดาวน์โหลดเลยนะคะก็อย่าลืมกดไปก่อนเลยดอกจันหนึ่งสองสามแล้วก็ตามด้วยรหัสของศิลปินที่ชื่นชอบถ้าเป็นแกงส้มนี่ก็เป็นสี่ สี่ตัวถ้าเป็นโดมเนี่ยก็เป็นศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็กดโทรออกด้วยใช่ไหม
ศูนย์เก้าเก้าครับศูนย์เก้าเก้า
เก้าเก้าครับ
อะไรนะศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเออศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
ครับของพี่โดม
นะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะช่องทางในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารละจ้าไปที่ช่องทางไหนได้บ้าง
ครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดอยากจะไปดูกิจกรรมต่างๆของพวกเราหรือว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวทางคิวงานต่างๆด้วยนะครับก็ไปดูที่ facebook dot com นะครับ slash x channel นะครับหรือว่าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม ก็ได้ครับ
ใช่ครับแล้วก็ขอฝากถึง เอ็ม วี เพลงคนไหนโสดด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแล้วแล้วทุกคนจะได้ไปโสดพร้อมกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับจะ on air วันแรกเลยก็เข้าไปดูได้ทาง
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกแชนแนล นะครับ
ค่ะ
เอ่อแน่นอนว่าทางช่องนี้เนี่ยจะได้ดู เอ็ม วี แบบว่า เอช ดี แน่นอนในคุณภาพเอ่อที่คมชัดมากๆแล้วก็ได้ดูเป็นที่แรกของโลกด้วยนะครับ
อือฮึ นะก็ต้องบอกว่าที่แรกเลยนะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนเอ็มวี
ครับผม
คนไหนโสดอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้โดมแกงส้มฝากถึงสำหรับแฟนคลับชาวลำปางกันนิดนึงค่ะ
ครับ ใช่ครับก็จริงๆแล้ววันนี้มีมีสารจากเพื่อนๆ The Star แปดหลายๆคนด้วยที่มีโอกาสได้ไปเยือนลำปางนะครับแล้วก็ได้แวะไปเยี่ยมที่
อ่า
Hitz FM ด้วยครั้งที่แล้วนะครับก็ก็ฝากมาขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ให้กำลังใจที่มาเชียร์แล้วก็บอกอยากจะบอกว่าประทับใจมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสหน้ารับรองว่าจะไปอีกแน่นอนนะครับจะไปเยี่ยมเพื่อนๆลำปางแล้วก็ไปเยี่ยมที่
ค่ะ อื ม
Hitz FM กันถึงที่แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวผมกับพี่โดมก็เช่นกันคือจริงๆต้องบอกเราอยากไปมากๆแต่ว่าตอนนั้นคิวมันไม่ได้ไปจริงๆแต่ว่าโคตรเสียดายก็อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะรีบไปหาชาวลำปางถึงที่เลยครับ
อยากไปมาก เออ ถูกต้องแล้วก็คงต้องขอบคุณนะครับขอบคุณชาวลำปางและก็ Hitz FM ด้วยที่ให้กำลังใจ The Star แปด
ใช่แล้วก็ให้การสนับสนุนจาก
ตลอด ยังไงก็ฝาก The Star แปดไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
จ้า โอเคขอบคุณด้วยละกันนะคะแล้วก็โอกาสหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขามาอีกมากับเขาด้วยนะโดมกับแกงส้มเนี่ย
ได้เลย
ได้ครับผมดีครับ
เออนะเอาไว้โอกาสหน้าให้ขอให้เจอตัวเป็นๆละกันนะคะอ่าจะได้แบบว่าเจอตัวจริงเสียงจริงกันสักทีหนึ่งได้ฟังแต่เสียงร้องตลอดเลยใช่ไหมอ่ะโอเคนะคะขอบคุณสำหรับโดมแล้วก็แกงส้มด้วยละกันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จ้า
ครับ
อ่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการโฟนอินนะคะจากสองหนุ่มโดมแล้วก็แกงส้ม The Star 8 นั่นเองนะคะนะสำหรับซิงเกิลล่าสุดเลยที่ทั้งสองคนเนี่ยมาร้องด้วยกันนะคะก็น่ารักมากๆเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกิ๊กซ่าเนี่ยส่งท้ายในชั่วโมงนี้นะคะชั่วโมงแรกเนี่ยกับเพลงของสองหนุ่มแล้วกันนะคะโดม The Star 8 แล้วก็แกงส้ม The Star 8 ซิงเกิลนี้คนไหนโสดแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะวันนี้ประเด็นฮิตเมาส์ของเรายังคงมีเหมือนเดิมเลยใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมาติดตามรับฟังแล้วกันนะคะ